ผมนั่งจนปวดขาแล้วตอนนี้
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile I T Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัวโน้ตไม่ใช่โน้ตบุ๊กนะครับ MacBook A หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ เครื่องนี้ก็เป็น MacBook Pro สิบสาม นิ้ว ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มี Touch Bar นะครับ อาการที่ลูกค้ามาก็จะเป็นอาการขึ้นรูป Folder นะครับ มีรูป Folder ที่หน้าจอนะครับ ไม่สามารถมองเห็นตัวฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ แล้วก็trackpad นะครับ ไม่สั่นนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดกดแล้วไฟ Caps Lock ก็ไม่ขึ้นนะครับ คีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้ trackpad ใช้ไม่ได้ แล้วก็ SSD ทำงานไม่ได้นะครับ ทั้ง สาม ส่วนนี้ทำงานร่วมกันนะครับ ก็พอมีจุดที่มันช็อตเนี่ย ก็เลยทำให้ทั้ง สาม ส่วนใช้ทำงานไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูboard view นะครับ board view ของรุ่นนี้ก็จะเป็น แปดสองศูนย์ นะครับ ขีดศูนย์ศูนย์เก้าสองสาม นะครับ โอเค เราก็จะเริ่มไล่จากคีย์บอร์ด trackpad ก่อนนะครับ ในในส่วนของอาการที่ไม่เจอ SSD นะครับ หรือไม่เจอฮาร์ดดิสก์นั่นเองนะครับ ผมก็ไล่จากตัว socket trackpad ก่อนเลยนะครับ ลองเปลี่ยนแล้วอาการก็ยังเป็นอาการเดิมนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนซ็อกเก็ตตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ใหม่ trackpad socket trackpad ตรงนี้ใหม่ก็ยังได้อาการเดิมนะครับ trackpad ก็ยังทำงานไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยลองไล่ระบบไฟนะครับ ก็มาเจอในส่วนของตัวชุดที่เป็นไฟชุดนี้นะครับ พี พี สาม วี สาม เอส สี่ T-pad นะครับชุดนี้ก็จะเข้ามาที่ตัว Socket Trackpad ด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยมันมีช็อตอยู่นะครับ ก็จะลงศูนย์โอห์มเลยนะครับอ่าแล้วก็มันจะมีจุดเชื่อมต่อนะครับ ตัว อาร์ ห้าหกห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ อาร์ ห้าหกห้าศูนย์ ตรงนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ในการดึงค่าไฟนะครับ จากลายไฟที่เป็น สาม วี สาม เอส สี่ นะครับ ซึ่ง สาม วี สาม เอส สี่ ตรงนี้เนี่ยก็ทำงานกับหลาย ๆ จุดเลยนะครับ อ่ะก็ช็อตเหมือนกันนะครับ ผมก็ทำการลองจ่ายไฟเข้าไปในลายนี้ดูนะครับ ก็ไปเจอจุดที่เสียนะครับ จะอยู่ตรงในส่วนของตัวนี้นะครับ ชุดไฟ สาม วี สาม เอส สี่ เอส โอ ซี พี เอ็ม ยู นะครับ ชุดนี้อ่ะจะเป็นตัวชิปที่สั่งการตัว พี เอ็ม ยู นะครับ พี เอ็ม ยู เนี่ยมันก็จะเกี่ยวในเรื่องของเอ่อชุดไฟแนนด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคีย์บอร์ด trackpad ตรงนี้ทำงานร่วมกันหมดเลยนะครับ พอทำการแก้ช็อตตรงนี้ทั้ง สาม รายการก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนี่ trackpad ใช้งานได้นะครับ คีย์บอร์ดก็สามารถกดได้นะครับ นี่ก็ส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับผมก็ขอสรุปงานเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปของช่างเป้ร้าน Smile I T Service ไปด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามดูย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube นะครับ Smile IT Service นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ